สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะฮะ ใน Minecraft ก็วันนี้เราจะมาสอนปุ่มนะฮะ วิธีการกด Control นะฮะ ก็โอเคครับ มาดูกันเลยฮะ ก็อยู่บนถนนอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้สร้างเมืองไว้ฮะ ก็สวยนะครับ ก็เออใครจะติชมว่าสวยหรือไม่สวยก็ตามใจนะครับ โอเค ก็วิธีการ control คุณก็มาดูสามารถมาดูได้ที่ตรง control เนี่ยฮะ ก็นี่ครับ แต่ว่าสำหรับบางคนก็ยังไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวสอนให้นะครับ เคลียร์ของแป๊บ อ่า ทิ้งเลย การ control นะฮะ เมื่อเริ่มแรกมา สิ่งแรกคือเดิน กดเดินยังไงนะฮะ ก็กดตัว W นะครับ W คือเดิน S คือเดินไปถอยหลังเดินถอยหลังฮะ ส่วน A ก็คือไปซ้ายครับ ซ้าย ส่วน D ก็คือไปขวา ก็ส่วน Q ก็คือ drop ของ ทิ้งของอะไรเงี้ยให้เพื่อนครับ ก็โอเค ส่วน E ก็คือ install สามารถเปิดได้ อันนี้ในโหมดเอ่อ creative นะฮะ อืม แล้วก็ถ้าคุณจะออกแบบง่ายๆเลยก็คือ คุณออกโดยใช้ตัว E S C นะครับผมก็จะวอจบฮะ ก็โอเคครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกมอดนะฮะ ก็กดตัว E มาอย่างนี้ แล้วถ้ากดตัว O ตัว O มันก็จะมีอย่างนี้ขึ้นมา นี่คือ mod too many item นะครับผม too many item นะฮะ ก็ได้ยินข่าวว่ามันมีใน Pocket Edition แล้วนะฮะ โอเค แต่รุ่นนี้เฉพาะ ที เอ็ม ไอ นะครับผมก็เป็นของ K เอส เค วี นะ ลงมาให้เลยไม่ต้องเสียตังค์ เฮ้ย ไม่ต้องโหลดดิเออโทษทีครับ อันนี้ก็เป็น save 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 นะฮะ ถ้าเราอันไหนก็กดคลิกออกมาได้เลย ก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็ save หนึ่ง โหลดหนึ่ง เออ อันนี้ผมก็ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันเลยฮะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ โอ้โอเค แล้วก็ถ้าอยากออกไปเมนูหลักอย่างนี้ต้องทำไง คุณก็ เอ่อ กด อี เอส ซี เหมือนกันฮะ ก็จะมีอย่างนี้ขึ้นมา ก็ดูการ control แรกคือ go back to game back to the game back to game ก็คือเล่นต่อ achievement ก็คือดู achievement ว่าเราทำอะไรได้แล้วบ้างอะไรอย่างงี้ฮะ Done ก็คือออก Stacker ก็คือสถิติ ว่าเราทำอะไรไปบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูคุณ คิว หนึ่ง แบท คุณ คิว หนึ่ง โอ้ คิว สี่ ก็ option นะครับ ก็คือการปรับแต่งต่างๆ อันนี้คือการมองเห็น ถ้าอย่างนี้ก็ปกติ แต่อย่างนี้ คนสายตายาวครับ โอ้แป๊วตุ้ย โอเคครับ อันนี้ก็คือระดับความยาก มีตั้งแต่ ถ้าเข้าเกมมาปกติมันก็จะเป็น normal มีตั้งแต่ peaceful คือปกติไม่มี monster easy ก็คือง่ายๆ normal ก็คือยากนิดหน่อย ส่วน hard ก็คือโคตรยาก แล้วก็มีอีก mod แล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็คือ hardcore มันจะเป็น hardcore ตลอดเลย ก็ตายไปแล้ว ไม่สามารถกลับคืนชีพมาได้ครับ นอกจากว่าจะมี option อื่นๆ Music and Sound นี่เฉพาะ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะฮะ ก็มันจะมีเสียงปกติธรรมดา เสียง music เสียง note box jukebox และ note box เสียงสภาพอากาศ เสียงบล็อก เสียงนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น อะไรอ่านไม่ออกเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเสียงเพื่อน อันนี้ก็เป็นเสียง ผู้เล่น อันนี้ก็เป็นเสียง เอ่อ ธรรมชาตินะฮะ Video setting นะครับ ก็ไม่ใช่แปลว่า เออ เออ การจัดภาพของวิดีโอนะ มันก็จะเป็นแบบว่าจัดภาพในเกมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อันนี้โคตรตะละแหลก <laughs> มันต้องใช้เวลาหน่อยฮะ หมายถึงว่ามันจะแบบว่า ทรี ดี เลยต้องใส่ภาพ ทรี ดี แล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้ปอนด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 อนหนัง ทรี ดี ครับ หนัง ทรี ดี กรุณาโปรดใส่แว่นนะครับ กรุณาโปรดใส่แว่นงั้นคุณจะดูอะไรไม่ออกเลย ก็เวลาที่มันจะรอ loading นี่มันก็นานอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเวลาออกจากโหมด ทรี ดี นี่มันโคตรง่าย Smooth Light นะครับ ก็มันจะมี Maximum นะครับ แต่ว่าโคตรสาระสวย อันนี้ก็คือ Off แปลว่าไม่มีความสวยเลย ก็จะเป็นแบบว่าโลกเบลออะไรเงี้ย มันไม่มีเงาครับ ไม่มีเงาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็น เออ อันเนี้ยมันก็จะดูดีขึ้นมาหน่อย แต่ว่าไม่มีเงา เงาก็นิดหน่อยนะฮะ ส่วนต่อไป Maximum ก็คือ โอ้ โคตรตะละสวยเลยครับ แล้วก็เงาจะมองเห็นได้ชัดขึ้นนะฮะ ผมกดซูมไม่ได้นะครับ ก็โทษทีนะฮะ โอเคนะครับ ภาษาก็สามารถปรับได้นะฮะ มีหลายภาษาเลย ใครถนัดภาษาอะไรก็ถนัดภาษานั้นนะฮะ มีภาษาไทยด้วยนะครับ แต่สละลอย นี่ฮะ เห็นเลยว่าสละลอย ก็คุณสามารถที่จะปรับได้ว่าให้มันเป็นตัวใหญ่ไหมอะไรเงี้ย ปึ๊บ มันก็จะเป็นตัวเล็กใหญ่ เล็กใหญ่ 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 โอ้ นะครับผม ก็ Resource Pack สามภาค หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง มันจะสามารถปรับได้ถึงสอง Resource Pack มากกว่าสอง อะไรเงี้ย ส่วนถ้าเป็น หนึ่งจุดหก ลงไปมันก็จะแบบว่าได้แค่หนึ่งนะฮะ อันนี้ก็อย่าเปิดเลยนะครับ แนะนำ เพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ โอ้ว้าวโอ้โห โอ้โจโฉมาแล้ว <laughs> มันก็จะเป็นแบบว่าปรับภาพอะไรเงี้ยฮะ ให้มันดูดีขึ้นมั้งครับ ปรับไปฮะ มีหลายรูปแบบ มีเสียงด้วย ก็มันจะหลอนอย่างนี้นานหน่อยนะฮะ โอเค มอดต่อ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Open to Land ก็คือ การเปิด Open to LAN หมายถึงว่าเปิดให้เพื่อนเล่นกับเราอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเราออกไปปุ๊บ เจ้าของเซิร์ฟเวอร์แลนออกไปปุ๊บ หมดกันครับ คือมันจะกลับไปเป็น Single Player เหมือนเดิมฮะ ส่วน Multiplayer ก็ไม่มีเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์แลนนี้นะ ก็สามารถปรับได้นะครับ ก็จะมีเชดกา เออหมายถึงว่าดูแลการโกงไหมอะไรเงี้ย แล้วก็เกมโหมด Survival ก็ จะปรับเป็นอะไรก็ได้นะครับผม Save and out to the letter ก็คือไป ไปเลยครับ ไปเมนูฮะ โอเค ก็ตรงนี้ก็คือ Control นะ ตรงนี้อะไรที่ปรับเรื่องเกี่ยวกับความไวของเมาส์นะครับ ไมเมาส์ ก็ผมปรับเป็น ห้าสิบ แต่ว่า หนึ่งจุดหกจุดสอง ปรับเป็น ยี่สิบสอง แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า ยี่สิบสอง มัน โคตรราช้าดูนะฮะ ถ้าเป็นงี้ เฮ้ย โอ้ โอ้ โคตรราช้าครับ แต่ถ้าอย่างนี้ What the fuck is shit Fuck you Fuck you สปีดไลท์ลาว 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 สปีดไลท์ ก็ดู <laughs> มันไม่ได้หนึ่งร้อยนะครับผม ก็ขอบอกไว้ก่อนเตือนภัยนะฮะ อันนี้ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนได้นะว่าจะเอาตัวไหน ก็เดี๋ยวสอนวิธีปรับเปลี่ยนนิดนึง button หนึ่ง reset นะครับ ก็ ปึ๊บ ปึ๊บ reset ปึ๊บ ก็โอเค ก็ กดที่ไม่ออก โอ ออก แจกต้นสนฟรีครับ แจกต้นสนฟรี ต้นสนฟรีครับ ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วครับ ตอนนี้ครับผม โอเค ก็ไล่เก็บ <laughs> น่าสงสาร โอเคครับ ก็ โอเค มาดู option multiplayer setting ก็คือ แบบว่าถ้าเราเล่น multiplayer ต้องปรับตรงนี้นะ ต่อไป sport setting ก็คือการ setting แบบว่ากลโกง ก็โอเคครับ โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ ก็มาสอนตัวด้านบนกันเลยดีกว่าครับ ที่เห็นอยู่ด้านบนคีย์บอร์ดนะครับ แผ่นแป้งอักขระออก ก็ เอฟ หนึ่ง มีได้ทำอะไรฮะ เอา install ตรงนี้ออกไปครับ ที่สิบหมายเลขนะฮะ ออกไปปึ๊บ เหมาะสำหรับการถ่ายหนัง ตอนนี้ฮอลลีวูดมาถ่ายหนัง เรื่อง The Moon on Sunset F เอฟ สอง คืออะไรฮะ ถ่ายรูปกันไหม โอเค เซลฟี่กัน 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 เวลาถ่ายรูปก็อย่าเดินเลยนะ เพราะว่ามันจะ lag นะ ก็เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยครับ ก็โอเคครับ ต่อไป เอฟ สาม ก็คือการดูทิศทาง x y z f นะฮะ x y z x y z นะครับ ก็ความต่างทรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็หาดูกันได้ที่นี่เลย ส่วน เอฟ สี่ ผมไม่รู้นะฮะอะไร เอฟ สี่ ไม่มีในนี้ ต่อไป เอฟ ห้า ก็คือการปรับมุมมองนะฮะ โอเค เอฟ หก ก็ไม่รู้อะไรนะครับ เอฟ เจ็ด เฮ้ย ไม่มี เอฟ แปด ก็คือ เฮ้ย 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 อ้าว ไม่ใช่ เออ จริงว่ะ เฮ้ย อย่ากด เอฟ สิบ เดี๋ยววิดีโอนี้จบกันพอดี เฮ้ย ก็อันนี้สามารถเสกมาได้นะครับ เสกมาได้นะครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะว่า เอ่อ spacebar นะครับ ก็คือการลอยตัว การบินนะฮะ เดี๋ยวทำให้ช็อตแป๊บ ลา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 ปั๊บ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  แล้วก็ได้เวลา หนึ่งสองสาม เพื่อ เอือ ตายสถานเดียว รีสปาว สวัสดีครับสวัสดีครับ ก ก็นะฮะผม ก็มีครั้งหนึ่งตอนนั้นถ่ายคลิปตีโทเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้ลงนะ เพราะว่ามีปัญหาเยอะเกินนะครับ โอ้ย กลับก่อน เพราะว่าแต่ว่ามี เอ็น พี ซี มาอยู่ตรงนี้นะ คือถ้า เอ็น พี ซี มาอยู่ในห้องนอนผมนี่เสร็จทุกตัวครับ แต่ว่ามีตัวหนึ่งพอผมฆ่าปุ๊บ แม่ง drop diamond drop ดาบ diamond นะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึง drop ก็ไปถามพี่ตรงนี้ครับ ก็พี่เขาไม่รู้เหมือนกันนะฮะ งงเบยครับตอนนั้น โอ้เออ ของ ของของเรา What the ปาโถโอ้นี่ไงโอ้นี่ไงโอ้กับกับอืม ก็โอเคฮะ โอ้ ลืมไปฮะ ก็นะผม ก็นี่คือต้นสนอายุล้านปีตุ้ยไม่ใช่ ก็ ก็คลิกซ้าย คลิกขวานะครับ คลิกขวา อ๋อ โทษทีฮะ A ก็คือขวา D ซ้ายนะ D ซ้าย ถ้าคลิกขวาคือการทุบ คลิกซ้ายคือ ไม่ใช่ คลิกซ้ายก็คือการเปิดประตูหรือว่าการเปิดประตูฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย ได้ทุกประตูนะ แล้วก็กดปุ่ม button ด้วยนะครับ button ตูด ก็หากเป็นใช้กับอันนี้นะ ก็เดี๋ยวหา เอ็น พี ซี ผู้โชคร้ายแป๊บหนึ่ง เอ็น พี ซี ผู้โชคร้ายนอนมาแล้ว โอ้โห หนีเลย นรกได้สั่งว่านายจะตาย เพราะว่าฉันได้เฮ้ย What the beep อืม อะไรวะเนี่ย แป๊บหนึ่ง Sharpness สาม Unbreaking สาม แล้วมันเกี่ยวอะไรวะ ก็นะครับผม ก็ คลิกขวา คลิกขวา คลิกซ้ายก็คือการอย่างเงี้ย ส่วน คลิกซ้ายก็คือการฆ่านะครับผม ส่วนคลิกขวาก็คือ ทำดาบอย่างนี้นะ เวลาเดินก็อย่างนี้นะครับ ก็ชิปก็คือการย่อตูด เบ่งตูดนะครับ เบ่งตูดนะครับ แต่ว่าเวลาเดินก็ช้าลง ก็เหมือนกับการอย่างนี้นะครับ มันก็ช้าลงเหมือนกันนะฮะ เพียงแต่ว่ามัน ไม่คล้ายกันเฉยๆนะครับ ส่วนคลิกขวาก็คือ ก็ การสตูอะไรอย่างเงี้ยฮะ โอ้เอ้ย พี่พี่พี่ ยังไม่ได้ทันสอนเลย ส่วนอันนี้ก็คือการ แลกของของ เอ็น พี ซี นะครับผม ก็โอเค ก็ สีฟ้าอะไรนี่ก็คือแผ่นป้ายนะครับผม เมืองนี้ชื่อว่าดาวเทาก็คงเห็นไว้แล้วแหละ Downtown City by the Sweet Momo Thank you for come We are welcome แต่ว่ามีป้ายอีกป้ายหนึ่ง อ้าว ไม่ได้ติดเลยสวัสดี นี่ก็คือเพื่อนทั้งหมดนะครับ มีคนนึงมารู้ตอนวันปิดเทอม ผมก็เลยไม่ได้จดมานะฮะ Alex Wall สิบสอง C ซ่าซ่ายี่สิบเก้าไป ก็นะครับผม ก็ที่โรงเรียนผมมีคนนึงชื่อว่า Alex Wall สิบสองฮะ ชื่อจริงผมไม่บอกนะครับ ก็ ชื่อเล่นชื่อว่า เจเจ นะครับ เขาเนี่ย ชอบจุดๆๆ กูรู้ไหมว่าอะไรฮะ A D R เดา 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 ก็คือการ หา คนเดาแป๊บหนึ่ง เฮ้ย พี่ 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 อยากเดาผมไหม พี่ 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 ก็กด เอฟ ห้า ดูนะครับผม ก็ แวบไปหน่อยก็ป ห้า นี่เขาสอนเรื่องเซ็กส์แล้วนะฮะ ก็อย่างนี้ครับ แล้วก็ ปุ๊บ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  อ้าว ฮัลโหลครับ เออ โทษทีครับ พอดีว่าไปรับสายแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ ไปเดาเดาเดานะครับ ก็ ไข่กับอสุจินะฮะ เล่ากัน เฮ้ย อ้าว พี่อารอนโกเลม ตาฟ้าฮะ โทษทีฮะ ก็เออ ก็ถนนนี้ครับ ชื่อว่า Mansion Road นะฮะ Mansion Road นะครับผม แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งเกี่ยวกับ เอฟ สอง นะฮะ ที่ถ่ายรูปเนี่ยฮะ ก็คือเวลาถ่ายแล้วมันไปเซฟไว้ตรงไหน เจอช็อตเด็ดแล้วมันจะเอาลง Facebook ยังไงนะครับ เดี๋ยวตามผมมานะฮะ ก็ตรงนี้ก็คือ Full Screen จะเปิดปิดไหมก็ขอปิดแล้วกัน อ้าว มันอย่างนี้เลย <laughs> โอเค โทษที ก็โอเคนะครับผม ก็ดูที่ตัว Minecraft เอส พี นะ เออ Minecraft เอส พี นะครับผม ก็โทษทีนะ ก็ปิ๊บมานะ ก็ไปที่ Pro Site นะฮะ แล้ว Open File Collection นะฮะ มันก็จะมาเลย รอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับผม ก็มาแล้วนะครับ ก็เป็นโฟลเดอร์นะฮะ แล้วก็คุณเห็นไหมครับที่ Screenshot นะครับ คลิกเข้าไปเลย ก็จะเป็นรูปภาพที่เราถ่ายมาทั้งหมดนะฮะ ก็สดๆร้อนๆได้เลยนะครับผม ก็นะครับผม ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่โปรไฟล์ตรงนี้นะ แล้วก็ Open File Location นะฮะ โอเคนะครับผม ก็อันนี้คือ Right Bobbing ก็คือการเคลื่อนไหวนะฮะ ถ้า off มันนะครับผม การเคลื่อนไหวของเราก็คือ ไม่มีการเดินนะครับ แบบว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับผม ก็หากเราไปปรับเป็น off นะฮะ จะเกิดอะไรขึ้น ก็เดินแบบมีลีลาจังหวะนะครับผม ก็ขยโยกหัวไปนะ ก็นะครับผม ก็สำหรับการรีวิวก็แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ ก็อาจจะมีสอนลงมอดด้วยนะ เดี๋ยวผมบอกแผนผังเมืองที่จะสร้างต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็จะสร้างเป็นถนนใหญ่แล้วก็แมนชั่นเหมือนตึกนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็น เอ่อ เฟดดี้พิซซ่านะครับ ในหนังเรื่อง ใน ในเกม Five Nights at Freddy นะครับผม ถ้าใครได้เล่นก็เป็นเกมหลอนที่สุดแห่งปีนะครับผม ก็ได้เล่นกับเพื่อนใช้โทรศัพท์เพื่อนเล่นนะฮะ ในวันปิดเทอม โทรศัพท์ของเพื่อนคนนั้นก็เป็นคนที่ยังไม่ได้จดมานะ ก็เดี๋ยวจะทำเป็นร้านเฟดดี้พิซซ่านะครับผม แต่รับรองไม่มีพี่เป็ด พี่หมาป่า พี่หมี แล้วก็พี่นู่นนี่นั่นแน่นอนนะฮะ ก็โอเคนะครับผม ก็ถ้าลืมสอนอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ